จากทานไปได้แค่3กล่อง
ค่ะ
อาการที่ผมเป็นมา10กว่าปีเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้น
โอ้โหสวัสดีค่ะคุณอาร์ต
ก็คือดีสวัสดีครับ
บูนผง
ค่ะดิฉันนัตตี้นะคะ
ครับ
วันนี้มีโอกาสดีมากๆเลยนะคะได้มาเยี่ยมเจ้าของธุรกิจบ่อปลานะคะ คุณอาร์ตคะรบกวนนิดนึงนะคะว่าก่อนหน้าที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอาการเป็นยังไงมาบ้างคะ
ครับผม ครับ ผมเป็นเข่าเสื่อมเนี่ยมา10กว่าปี
ค่ะ 10 กว่าปีค่ะ
ครับแล้วก็ทรมานกับอาการเข่าเสื่อมเนี่ยมานานมาก ครับซึ่งตอนที่ผมเป็นเนี่ยผมก็ไม่สามารถทำงานได้ในช่วงนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมมีกิจการเกี่ยวกับเรื่องบ่อปลา มีเรื่องสวนต้องใช้สุขภาพร่างกายของเรามากนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมในเวลานั้นผมนอนก็ยังลำบากเลยนะครับต้องตื่นทั้งคืน
อืม ค่ะ
แล้วก็ปวดมากนะครับลุกไปทำอะไรก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับอย่าว่าแต่ทำงานสวนเลยแม้แต่ออกกำลังกายยังลำบากย้อนไป10กว่าปีเนี่ยผมทำมาทุกอย่างนะครับทั้งต้องไปเจาะหัวเข่านะครับกอพังผืดออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำไขข้อ
อืม อืม โอ้ ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมฝังเข็มมาเนี่ยเป็น10 ครั้งนะครับทานยาทุกอย่างที่เราคิดว่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรืออะไรผมทานมาหมดแล้วนะครับเกือบทุกยี่ห้อในเมืองไทยนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันเพียงแต่ช่วยบรรเทาอาการปวดของเราเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า หลังจากที่ผมได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นะครับซึ่ง ก็คือดีบูลผงนะครับในวันนั้นผมทดลองทานดูนะครับแล้วก็หลังจากทานได้แค่3กล่อง
ค่ะ ค่ะ
อาการที่ผมเป็นมา10กว่าปีเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้น
โอ้โห
นะครับในเวลาที่เรานอนก็สามารถนอนได้ หลับลึกนะครับแล้วก็ไม่ต้องตื่นทั้งคืน
ค่ะ ค่ะ
อาการที่ปวดอาการที่ทรมานต่างๆนานาเนี่ยผมเริ่มดีขึ้นตามลำดับขั้นนะครับตั้งแต่กล่องที่3 เป็นต้นเรื่อยมาเลยนะครับแล้วก็ทานมาเรื่อยๆครับแต่ว่าวันนี้ผมมั่นใจนะครับหลังจากที่ได้ทานดีบูลผง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาแล้วก็ทานอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆอาการผมดีขึ้นแล้วก็ผมสามารถกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา